สวัสดีวันปีใหม่ค่ะ ให้บรรดาเราท่านรื่นรมและยังมีเพลงปรีชื่นชม ต่างสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาพวงท่านสุขสี ประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย
สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ พาทุกท่านมาที่หน้าเรือนจำพิเศษคลองเปรมเนื่องจากวันนี้นะคะ เรามีนัดเคาท์ดาวน์ค่ะ ฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กับพี่น้องที่ยังอยู่ในเรือนจำนะคะ ที่ยังไม่ได้รับการปล่อย วันนี้พี่น้องเสื้อแดงเลยมาจัดงานกันที่นี่ค่ะ เดี๋ยวตามดูบรรยากาศนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ก็ทีมงาน ซี บี เอ็น ก็ขอสวัสดีปีใหม่กับทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆด้วยค่ะ ไปค่ะ ไปดูบรรยากาศกัน
สวัสดีวันปีใหม่ค่ะ ให้บรรดาเราท่านรื่นรมและยังมีเพลงที่ชื่นชม ต่างสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาพวงท่านสุขสี
เสื้อตัวที่ใส่อยู่นี่นะครับ เป็นเสื้อเมื่อตอนวันที่ สิบเก้า กันยาปีห้าสาม เขาเรียกว่าตอนนั้นแรลลี่กรุงเทพเชียงใหม่ แรลลี่ตาสว่างทั้งแผ่นดิน ปีห้าสามนั้น คนที่อยู่ในคุกยังเป็นแกนนำนปชอยู่ ส่วนคนจัดคณะแรลลี่เนี่ยคือพี่สมยศ นะฮะ รณรงค์ให้ปล่อยนักโทษทางการเมือง จนวันนี้ คนรณรงค์ไปอยู่ข้างในแทนแล้ว ตัวนี้ก็เป็นโอกาสดีครับ ก็เลยเลือกใส่เสื้อตัวนี้มา
สวัสดีวันปีใหม่
ก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์ที่ได้ต่อสู้กับ สิ่งต่างๆมาผมรู้ว่าอาจารย์ ไม่ได้กลับบ้านด้วยแล้วก็ เสียใจถึงขนาด คือบอกว่าอาจารย์ร้องไห้ด้วยนะช่วยทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยฮะอาจารย์ไม่ได้กลับบ้านนะฮะ ร้องไห้อยู่ที่กรมตำรวจนะฮะแล้วก็คืนนั้นค้างอยู่ที่วัดนะฮะ จนกว่าเหตุการณ์จะดำเนินไป ส่งก็ไปถึงนู่นได้ก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยครับ
ก็ขอบพระคุณทุกๆท่าน ขอบพระคุณทุกทีมงานทีมงานทั้งหมดนะคะที่ฉันเป็นคนจริงๆแล้วเป็นคนที่ จริงจังกับงานมากบางทีก็ ไม่น่ารักกับน้องๆนะคะ เพราะว่าเข้มงวดและอยากจะให้เขานั้นตั้งอกตั้งใจทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน เพราะที่เราทำงานมาทุกวันนี้ก็คือทุกบาททุกสตางค์ที่เราได้มาทำกิจกรรมได้ เพราะว่าพี่น้องประชาชนสนับสนุนนะคะ ต้องขอขอบพระคุณค่ะ
ภูมิอยู่กลางสนามนักสู้นิรนามไม่สิ้น ของทุรีดิน จากดินสถาน
กี่ปีแล้วที่กินเค้กไม่อร่อย สองปีคอยพี่น้องเคยร่วมต่อสู้ ทั้งผ่านฟ้าราชประสงค์สร้างศัตรู สหายเราวันนี้อยู่ในเรือนจำ สหายเรา ทั้งหลายล้วนผู้กล้า ลุกขึ้นโต้การบีทากดเหยียบย่ำหวังเปลี่ยนแปลงสังคมแรงความเป็นธรรม นำประเทศไปสู่ประชาธิปไตย
ให้บรรดาพวกท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาพวก พวกศักดินา สำราญบนหัวคน สามัญสมม ปลดมันออกไป ออกมาเถิดน้องพี่ ออกมาขับไล่มัน ไอ้พวกชนชั้นเผด็จการไล่มันไปไปไปพวกศักดินา หากินบนหลังเราเหยียบย่ำพวกเรายากจนมานานพวกศักดินา หากินบนหลังเราเหยียบย่ำพวกเรายากจนมานานออกมาเถิดน้องพี่ ออกมาขับไล่มัน ไอ้พวกชนชั้นเผด็จการไล่มันไปไปไปพวกศักดินา สำราญบนหัวคน
โอ้เจ้านาฬิกาเจ้าไม่เคยจะหยุดหมุน ผู้มีมากละบุ เจ้าจะวุ่นไปถึงไหน ทั้งคนที่เรียกร้องร้องหาประชาธิปไตย ความเป็นธรรมอยู่ไหนบอกได้ไหมประชาชน คนเสื้อแดงอย่าแดงแค่เสื้อการช่วยเหลือสุและชัยนั้นยิ่งใหญ่ ลุกขึ้นสู้ปกป้องด้วยหัวใจ มุ่งหมายเอาสุขและชัยเราออกจากทุกข์
ชื่นใจที่สุดเลยครับ ขอให้พี่น้องมีความสุขมากๆนะฮะในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ รู้ไหม บ้านเมืองมีหนี้เท่าไร ถ้ารู้แล้ว ก็เรายังนิ่งนอน เพราะปัญหา ที่รอการแก้อีกมากมาย ต้องปล่อยไว้ บ้านเมืองกำลังกำลัง ไม่มีอำนาจใดยิ่งใหญ่กว่า อำนาจประชาชน มาเปลี่ยนความทุกข์ทนของเราวันนี้ได้กลายปากกา มาเลย เอ้าเลือกเพื่อไทยเพื่อความยิ่งใหญ่ของประเทศไทย สร้างงานสร้างเงินสร้างความเจริญให้ลูกหลานไทย เลือกเพื่อไทยกลับคืนความสุขให้พี่น้องไทย เพื่อคุณ เพื่อไทยเพื่อชีวิตไทยเพื่อประชาธิปไตย พี่น้องแสดงครับ เสียงดังๆส่งกำลังใจเข้าไปในเรือนจำหน่อย
ใครที่มาเขาดาวในหน้าเรือนจำได้แสดงว่าใจมากๆเลยใช่ไหม แล้วพลังใจแบบนี้จะต้อง ต่อเนื่องต่อไปจะต้องคงรักษาพลังอันนี้เอาไว้ เรียกร้องการนิรโทษกรรมให้กับพี่น้องของเราให้ออกมามีอิสรภาพทุกคน เราสนับสนุนรัฐบาลนี้บางทีท่านอาจจะยังไม่รู้ ความประสงค์ของพวกเราท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าท่านต้องเร่งเร่งแล้วในการที่จะนิรโทษกรรมท่านฉะนั้นเราต้องไปที่ทำเนียบรัฐบาลใช่ไหม